ครั้งยังมีชีวิตอยู่เสียงเพลงสุรพลมาแล้วจะเป็นเพลงแรกที่อดีตราชาเพลงลูกทุ่งชื่อดังสุรพลสมบัติเจริญร้องเปิดเวทีเสมอยามจากไปลูกไม้ใต้ต้นสุรชาติสมบัติเจริญจึงนำบทเพลงของผู้เป็นพ่อหวนขึ้นเวทีให้แฟนเพลงได้เริมลึกถึง หากแต่การปรับรูปแบบดนตรีและการขับร้องเป็นเพลงรำวงที่แฟนเพลงสนุกตามไปด้วยกันได้ทำให้คำนี้เวทีขนาดเกือบ200ตารางเมตรดูเล็กไปถนาตา ีท่เกิดไม่ทันยุคที่เพลงสุรพลโด่งดังแต่ชื่อเสียงและการขับร้องของทายาทรวมถึงคนเพลงรุ่นหลังๆทำให้เพลงเหล่านี้ยังคุ้นหูเช่นเพลงควายหายหนาวจะตายอยู่แล้วกระดกรลังมันเป็นแฟนเพลงของสุรพลหรือสุชาติเป็นน้ำตาลุทพ้อแล้วค่ะทำไมราคาถึงชื่นชอบเพราะว่า นี้เนี่ยถ้าเราเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยคนดูน้อยมากะเรียกว่าเขานอนดูละครอยู่บ้านเขาไม่มาดูหรอกแต่ถ้าเป็นระวงเนี่ยเขาจะมีส่วนร่วมคนจะเป็นร้อยพันพันคนเลยสนุกสนานมากนะครับแล้วก็ได้ได้ออกกำลังกายได้ได้เรียกว่าได้เต้นรำกันทุกรูปแบบของจังหวะเพราะว่าเพลงของพ่อพี่เนี่ยจะเป็นเพลงเกี่ยวกับ และนี่คือลูกชายตัวจริงตัวเป็นน่าจะเรียกว่ายิ่งกว่าหายคิดถึงนะคะสำหรับแฟนเพลงสุรพลเพราะว่าวันนี้เรียงลำดับเซงคุ้นหูขึ้นเวทีกันแบบไม่มีหยุดเพลินกันยาวๆค่ะเสียวไส้ก็มาน้ำพ้างเดหกก็มาเสม็นไล่ควายก็มาที่ฉันร้องได้นะครับเพลงนี้แต่ว่าฟังทาย,ยาดร้องได้แต่ฟังได้มากกว่าค่ะตอนนี้ควายหายาต,ต้องวาใหม่ บทเพลงดังในอดีตทั้งจังหวะรำวงสามชาติกรรชาออคอมโบมาได้สองปีหลังสุรชาติสมบัติเจริญห่างจากหน้าจอไปเป็นสิบปีการหวนมาทำเพลงรำวงนับเป็นความตั้งใจอย่างยิ่งเพราะใจที่รักเพลงลูกทุ่งและได้สืบต่อมรดกเสียงเพลงที่สุรพลมอบไว้ My God. My God. My God. มันเป็นวิถีชีวิตนะเรียกว่าคำว่าสมบัดเจริญเนี่ยมันก็เหลือก็ไม่กี่คนแล้วนะครับที่ยังร้องเพลงอยู่เนี่ยนะฮะเพราะว่า,าใครที่ยังยังมีแรงนะครับสามารถร้องได้เนี่ยก็มาร้องกันต่อไปจนกว่าจะร้องกันไม่ไหวเพลงของกลองจอบไปแล้วนะคะก็ามาต่อกันที่บ้านนี้ฉันรักค่ะแต่ว่าคนนี้นี่ไม่ไ ยากใช่แล้วครับเป็นแฟนรำวงหรือว่ายังไงคือชอบครับตอนนี้ชอบใจสนุกสนานแล้วได้พบกับเส้นผูกมากมายนะครับเวลาเราฟังเพลงแบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคิดถึงหรือว่ารู้สึกบรรยากาศเก่าๆเ,เป็นอารมณ์ดีๆคลายเครียดนะครับก่อนทายในฉากการงานนะครับ,สร,ส,บสรุปมากมากเลยครับ ไม่ต้องลงทุนเพิ่มเพียงใช้ความสามารถช่วยกันเรียบเรียงดนตรีใหม่และซ้อมร่วมกันจนลงตัวเพื่อให้การแสดงทุกค่ำคืนออกมาเป็นรำวงชาวบ้านที่มีมาตรฐาน ความสนุกครบรถแฟนเพลงเข้าถึงง่ายบนเวทีมีจุดขายหลักเป็นเพลงสุรพลเรียกแฟนเพลงหลายรุ่นทุกเพศไวัยได้ร่วมสนุกเป็นอีกก้าวบนเส้นทางศิลปินของนักร้องทาย,ยาทเพลงสุรพลทําให้บทเพลงลูกทุ่งที่บันทึกเรื่องราวของยุคสมัยได้สืบทอดคุณค่าที่มีมากว่าครึ่งศตวรรษน้ำอ้อยจัดจิตไทย p b s รายงาน